โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมครับอยู่กับผมช่องจิ๊บ darkoverlord นะครับผมก็อยู่ในเกม palworld นั่นเองวันนี้ก็ มานำเสนอของเรื่อง วิญญาณพาวขนาดนะขนาดต่างๆนะขนาดกลางขนาดเล็กขนาดใหญ่ ซึ่งมีสามขนาดนะผม ซึ่งอ่าเรามาจะมาเพิ่มแข็งแกร่งให้พาวแล้วนี่ก็คือการอัปเกรดพาวต่างๆเลยแหละทำให้พาวเก่งขึ้นนะ โอเคนี่ เราจะมา เรียกว่าตามหายังไงนะผมมา โอเคครับผมผมจะแบ่งหลักๆนะครับผมพาวมันมีสาม สามระดับเนาะสามแบบนะผม มีขนาดแบบเล็กแบบใหญ่แบบกลางเนาะ อ่าเล็กกลางใหญ่ครับผม เล็กจะเป็นสีเขียวกลางฟ้าใหญ่สีม่วงนะผมอ่ะ เผื่อบางคนไม่ดูนะผมจะแบ่งโซนเป็นแบบนี้นะผมซึ่งเรามาดูแผนที่ได้นะ โซนสีเขียวหรือพาว นะวิญญาณพาวขนาดเล็กนะผมจะอยู่แถบสีเขียวนะพื้นที่สีเขียวเนี่ยใช่หมดเลย นี่นี่พื้นที่สีเขียวแมปนี่อย่างกว้างคือ วิญญาณหาเล็กหาได้จากตรงนี้หมดเลยนะผมนี่ที่เมาส์ผมชี้นะ ใช่หมดเลยนะสีเขียว เรามาดูว่าผมจะหาให้ดูเลย เห็นเนาะ หาจากกล่องนะผมง่ายๆนะดับจากกล่องเลยนะผมผู้ชม ผมจะสุ่มไปนะผม ซึ่งกล่องอ่ะมัน มีตามแมปเยอะมากใครอยากรู้จุดตรงไหนสามารถดู อ่าลิงก์ใต้คลิปเมื่อก่อนเพราะผมจะมีเว็บนะผมเว็บไซต์ชื่อว่า อ่า พาว ดอท จี จี เนาะถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะ ซึ่งมันจะมีเว็บไซต์ข้างล่างแหละ เรามาดูก่อน กล่องของมันหน้าตาลักษณะเป็นยังไง กล่องก็จะมีหลายระดับนะ ซึ่งผมว่าไอ้แมปพวกเนี้ยมันจะดูดูยากนะไม่เหมือนทะเลทรายนี่ผมพูดจริงนะ แนะนำว่าหา กล่องแถวแถว แม่น้ำหรือทะเลทรายนี่กล่องแบบสีม่วงเนาะ มีโอกาสเปิดได้นะไม่เจอนะ โอเคผมหาต่อไป โอเคครับผมก็ในสุดผมก็เจอกล่องที่สองนะนี่เป็นสีม่วงเหมือนกัน นี่เปิดเลย ไม่เจอนะผมโอเคผมจะหากล่องต่อไปนะผม โอเคครับในสุดผมก็เจอกล่องที่สามนะผมนี่เป็นสีม่วงกันเรามาดูกันดู ยังไม่ได้นะผมผมก็หาต่อไปนะผมอ่ะ โอเคครับผมก็ในสุดผมเจอก็อีกกล่องหนึ่งนะผมไม่แน่ใจว่ากล่องที่สี่ไหมผมเปิดดูกล่องดับม่วงอีกแล้วนะ ยังไม่เจอนะผมสี่กล่องนะผมอ่ะ ต่อไปผม โอเคครับก็ในสุดผมก็เจออีกกล่องนึงนะก็นี่กล่องที่ห้าเลยนะ เปิดยังไม่เจอนะห้ากล่อง โอเค ไปหาต่อไปนะผม โอเคครับก็น่าจะกล่องที่หกเนาะก็มาดูกันว่ากล่องนี้เป็นกล่องทองแล้วผมนี่ ก็ยังไม่เจอไม่ออกแล้วผมซึ่งโอกาสออกก็ ค่อนข้าง ไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะผมไม่รู้เปอร์เซ็นต์นะผมอ่ะเราไปหากล่องต่อไปนะผม โอเคครับผมก็มาเจอกล่องที่เจ็ดเนาะกล่องออกสีทองแล้วผมอ่ะ อ่ะเราเจอแล้วผมนี่กล่องที่เจ็ด ซึ่งผมหาเจ็ดกล่องเองนะผมก็ได้มา ขนาดเล็กสองนะบวกสองนี่ก็ได้มาเพิ่มนะผม ก็เนี่ยถ้าผมโซนสีเขียวนี่แค่รอบเกาะของเกาะข้างล่างผมมานะ ก็เจอแล้วนะผมนะ ก็ใครอยากตามหาแบบไวๆครับผมนะผมก็เว็บข้างล่างใต้คลิปนะผมชื่อเว็บไซต์ พราว ดอท จี จี นั่นเองสามารถหาข้อมูลตรงนั้นได้เลยนะซึ่ง วิธีสอนผมจะไม่สอนนะผมก็มันน่าจะดูง่ายแหละแค่กดกดเองนะผมนะโอเคครับผมเรามาดูโซนต่อไปนะผมโซนต่อไปผมจะมาหาของ อ่าวิญญาณพาวขนาดกลางนะ ซึ่งขนาดกลางนะผมจะอยู่ ตรงภูเขาไฟมีสองที่นะผมภูเขาไฟกับ อ่าทะเลทรายนะผมอ่ะโอเคเดี๋ยวผมขอหาที่วาร์ปก่อนนะผม อ่ะเจออีกกล่องหนึ่งกว่าจะวาร์ป อ่ะไม่เจอ ขออนุญาตหาที่วาร์ปนะ อ่าโอเคผมขออนุญาตตัดคลิปไปเลยนะผม อ่าโอเคครับก็จุดแรกที่ผมจะมาก็ฝั่งแรกนะ ก็นี่เป็นฝั่งภูเขาไฟนั่นเอง เรียกว่ามาเปิดผมก็เจอกล่องหนึ่งเลยนะผมมาเรามาดูว่าผมจะได้วิญญาณขนาดกลางแถวนี้ไหมครับผม โอเคเปิดมายังไม่เจอแล้วผมกล่องแรกนะผมขออนุญาตตามหาก่อนนะครับ โอเคครับผมก็เจออีกกล่องหนึ่งนะเป็นกล่องสีม่วงดับม่วงนะ นี่ก็ยังไม่เจอนะโอเคเรามาไปหาอีกต่อไปผม เรามาเจออีกกล่องหนึ่งครับผมดับสีทองนะผม นะขอเปิดดูเลย ฮ่าได้ครับผมนี่ โอกาสกล่องสีทองสามารถจะได้ง่ายกว่านะผมนะ โอเคครับผม โอเคครับก็เรามาถึงฝั่งทะเลทรายนะนี่ พอลงวาร์ปตรงนี้เลยก็เจออีกกล่องหนึ่งนะผมกล่องแรกนะเรามาเปิดดูเป็นกล่องสีทองนะผม เปิดปุ๊บได้ปั๊บเลยผมกล่องแรกนะ ก็ได้ง่ายๆผมนะ ก็แนะนำว่ารีบเปิดกล่องสีทองจะโอกาสสูงมากกว่านะผมนะใครตามหาของ พาววิญญาณพาวนะผมซึ่งเอามาอัปเกรดของ อ่าพาวนะผมให้เก่งขึ้นนั่นเองแข็งแกร่งขึ้นเอง โอเคผม วาร์ปมาก็เจอทันทีนะหนึ่งกล่อง ตับสีม่วงนะดวงดีไหมไม่ดีนะโอเคขออนุญาตตามหานะผม โอเคครับก็เจออีกหนึ่งกล่องนะครับผมมาซึ่งกล่องม่วง ลอยเลยโอ้โหยังไม่ได้นะผม มาดูว่ายังไม่ได้นะกาดกล่องม่วงคือแทบไม่ออกอะ โอเคครับผมก็ในสุดก็เจออีกหนึ่งกล่องนะของแบบมาเป็นกล่องทองเองเรามาดูกันเลย เปิดกล่องทองผมโอ้โหได้ทันทีนะ เขียนสรุปแล้วผมก็วันนี้ก็มาตามหาของ อ่าวิญญาณพาวขนาดใหญ่ขนาดเล็กขนาดกลางซึ่ง หาได้จากกล่องทองเองซึ่งหลายคนอาจจะเปิดกล่องม่วงได้นะผมก็นี่ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ผมเปิดได้แต่กล่องทองนะผมผมทำคลิปนะ ก็ตามหาก็น่าจะมีกุญแจผมเนาะกุญแจไม่รู้ว่าอาจจะใช้อยู่นะครับ ก็ไป drop จากพ่อค้าได้ผมนะพ่อค้านั่นเอง แจพวกนี้อาจจะ drop ตาม map หรืออะไรต่างๆนี่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันมันก็ติดติดมาด้วยนะ โอเคผมก็คลิปนี้น่าจะจบแค่นี้จริงๆนะผมก็ผมชอบลืม <laughs> ก็อาจต้องขออภัยนะที่นี้ด้วยนะ ก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กด subscribe ผมด้วยก็ ใครอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวอะไรก็มาแชร์เทคนิคอะไรก็สามารถพิมพ์ได้เลยนะครับผมเจอกันคลิปหน้าผมบ๊ายบายสวัสดีครับ